นี่ค่ะ มาค่ะ มาไต่จิ้งหรีดค่ะ ไต่จิ้งหรีดนี่ นี่ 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 ตัวหนึ่งค่ะ นี่ มาค่ะ มา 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 ไต่จิ้งหรีดกับคุณยายค่ะ นี่ได้หลายตัวอยู่มื้อนี้ นี่จับตัวนี้ก่อน จับตัวนี้ก่อน ไปไสล่ะ ไปไสล่ะ คือไวแท้ นี่ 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 ถ้าเบิ่งเด้อ ทันบ่ตัวนี้ เอ้ย เอ้ย นี่ทัน ตัวนี้ทัน นี่ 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 นี่ทันค่ะตัวนี้ นี่ตัวหนึ่งค่ะ นี่ตัวหนึ่ง นี่เด้อ ทันบ่ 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 <laughs> ทันบ่ นี่ นี่ค่ะ นี่ จิ้งหรีด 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 นี่ค่ะ ตัวหนึ่ง นี่ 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 เด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ทันบ่ ทันบ่ นี่ ทัน <laughs> ทันค่ะ ทัน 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 เคลื่อนนะ เคลื่อนนะ ตัวนี้เคลื่อนไปแล้ว เคลื่อนไปแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตัวหนึ่ง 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 ทันบ่ ทันบ่ มาลุ้น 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 นี่ ทัน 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 <laughs> ทันค่ะ ทัน ทัน โอ้ย เห็นอีกแล้วค่ะ ตัวหนึ่งนะ เห็นอีกแล้ว เดี๋ยวใส่ขวดก่อน ตัวนี้ใส่ขวดก่อนค่ะ ใส่ขวด ใส่ขวด ใส่ละ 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 นี่ เอ้ย อุ๊ย นี่ค่ะ นี่ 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 อีกตัวหนึ่ง นี่ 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 เดี๋ยวมาคุณยายสิทันบ่ ปึ๊บ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย ทันค่ะ ทัน ตัวนี้ ตัวหนึ่ง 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 อึ๊บ อุ้ย เอ้ย ทัน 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 ไปไหน ไปไหน อุ้ย ไวจัง อึ๊บ นี่ นี่ ทันแล้ว ไวคัก โอ้ย กล้อง กล้องคุณยาย กล้องคุณยาย เนี่ย เห็นไหมคะ นี่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ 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 อึ๊บ วิ อิ อิ นี่ หลบเก่งคัก ใส่ละ ใส่ละ นั่น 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 เอ้ย <laughs> บ่ทัน นี่ ฟังเสียงจิ้งหรีดด้วยค่ะเนี่ย จิ้งหรีดฮ้อง ฟังเสียงจิ้งหรีดฮ้อง ธรรมชาติ ธรรมชาติ ใส่ละ นี่คุณยายเห็นตัวหนึ่งอยู่นี่ ใส่ละ อึ๊บ หุ้ย บ่ทันค่ะ บ่ทัน พุ้น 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 เบิ่ง เบิ่ง สมาชิกมานำกัน พุ้นนะคะ เห็นบ่แสงไฟ นู่น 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 มานำกัน ฟังเสียงจิ้งหรีดฮ้อง โอ้ย เต็มท่งเต็มนาค่ะ หลาย จิ้งหรีดหลาย เด้อ ฟัง เห็นแสงบ่นั่น มานำกันเด้อค่ะ มานำกัน นั่น แสงไฟมานำกันค่ะ หลายคนค่ะ คุณยายออกมาจับจิ้งหรีดค่ะมื้อนี้ หมานๆ ค่ะ หมานๆ ฟังเสียงฮ้อง ใส่ละ นี่ค่ะ นี่ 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 ใส่ละ นี่ อุ๊ย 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 เว้ย ไวคัก มีปีกนี่ไวคัก นี่ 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 เอ้า โอ้ย นั่น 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 ทันบ่ค่ะ ตัวนี้ ทันบ่ ทันบ่ อุ้ย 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 ทัน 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 ได้แล้ว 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 อุ้ย ไปอีกแล้ว อุ้ย ไวคัก บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารเลยค่ะเด้อ จิ้งหรีด อี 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 ไวคัก นี่ ทันละบาดนี้ ทันแล้ว ว้าย ไฟ ไฟ เห็นอีกตัวหนึ่งอยู่ทางนั้น เห็นอีกตัวหนึ่งทางนั้น ใส่ละ ใส่ละ เว้ย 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 ใส่ละ ใส่ละ นี่ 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 นี่ค่ะ นี่ ทันบ่ นี่มีปีก เอ้ย นั่นเห็นบ่ หันมีปีกไว ไว นั่น เอ้ย ใส่ละ นี่ อย่าเจง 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 เจง นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เอ้ย ไวไว เอ้ย เอ้ยนี่ อย่าเก่ง <laughs> จิ้งหรีดธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ จิ้งหรีดธรรมชาติธรรมชาติค่ะ บ่ได้เลี้ยงหัวอาหาร <laughs> ตามทุ่งนาค่ะตามทุ่งนาค่ะ เฮ้ย เก็บจิ้งหรีดค่ะมื้อนี้จะเก็บจิ้งหรีด มืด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  มีสองตัวด้วยค่ะมองนี่บัดนี้ เดี๋ยวตัวใดก้อนบัดนี้ เอาตัวใดก้อนบัดนี้จึ๊บนี่ตัวนี้ก้อน สองตัว ใส่ละใส่ละใส่ละ ใส่ละนี่ นี่ได้ตัวหนึ่งแล้ว นี่เก็บไปก่อน นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง เอ้ย ใส่ละ นี่ได้แล้ว จับยากค่ะ นี่ค่ะนี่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  ได้แล้วได้แล้ว คุณนะคะ สองตัวนี่สองตัว นี่ นั่นนั่น เดี๋ยวคุณยายสิได้บ่ <laughs> สิได้บ่ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง สองตัวเรียงกัน นี่ ได้ได้ได้ตัวหนึ่งเต้นนี้ เต้นมานี้เต้นมานี้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ นี่ได้คือเก่า ได้คือเก่านี่ค่ะนี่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  ใจละ นี่ มีปีกพร้อมมันเลยบินเจง นี่นี่ตัวหนึ่งค่ะนี่นี่นี่เห็นว่านี่นี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายที่ท่านบ่ ท่านบ่ อึด ท่านท่าน ท่านค่ะท่านท่านท่าน ได้ค่ะได้นี่นี่ นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มาตั้งเสียง จิ้งหรีดลอง ฮ้องหลายหลายค่ะ จิ้งหรีด จะเลยหลายห้องพุ่นนะ แต่ใส่ทางใดทางใดทางใด นี่นี่ตัวหนึ่ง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  คุบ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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไวคัก ไวคัก นั่นค่ะตัวหนึ่งนั่นนั่นนั่น นั่น บัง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  อึบ ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่นี่ จิ้งหรีด กล้องมัวมัว นั่นค่ะนั่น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 ตัวหนึ่งนะ กล้องมัวนั่น เอ้ยใส่ละใส่ละจึ๊บ นี่ ได้คือเก่าได้คือเก่านี่ค่ะนี่ ได้คือเก่า <laughs> นี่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 ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่ค่ะนี่นี่นี่ นั่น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  นั่นตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่งนั่นนั่นนั่น นั่น นั่น เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน ปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปใส่ละเฮ้ย แตกไปเบิด โอ้ย บ่ทันจักโต <laughs> เดี๋ยว นี่ ทันบ่ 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 นี่ค่ะ ทันแล้ว ใส่ละใส่ละ ใส่ละอยู่นี่มั้งหัน นี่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  จิ้งหรีดค่ะจิ้งหรีดปึ๊บทัน ต้องทัน ต้องทัน นี่ค่ะนี่ทัน คลิปนี้หาจิ้งหรีดค่ะ จิ้งหรีดตามทำ ลอง คุบค่ะเห็นแล้วเห็นแล้วจิ้งหรีดค่ะจิ้งหรีดจิ้งหรีด อึ๊บอุ้ย ใส่ใส่ ตาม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  นี่ <laughs> ตามทันแล้ว นี่ค่ะนี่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  จิ้งหรีด จิ้งหรีดธรรมชาติบ้านเฮาเด้อค่ะ บ่เป็นจิ้งหรีดเลี้ยงเด้อ <laughs> จิ้งหรีดทุ่งนาค่ะ นี่อีกตัวหนึ่งค่ะนี่นี่ ทันบ่ทันบ่ทันมาลุ่นมาลุ่นมาลุ่นอึดนี่ ทันค่ะทันทันทัน เต้นไว้ไว้ค่ะนี่นี่นี่ขึ้นมาหมวกคุณยาย นี่ นี่ไว้คัก นี่ค่ะจิ้งหรีดจิ้งหรีด ทันบ่ทันบ่ลุ้นลุ้นลุ้นอึ๊บ ว้าว ไวคัก ใส่ละบาด ใส่ละบาด เพิ่นอยู่รูนี่เพิ่นอยู่ฮูนี่เห็นบ่คะนี่แปนเบิดเลยนี่ นี่ ในฮู อึ๊บ <laughs> เข้าไปในฮูเลย อีกตัวนึงค่ะนี่ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อึ๊บนี่ ทันแล้ว นี่อย่าเจียงหลาย นี่ <laughs> นี่อีกตัวนึงอีกตัวนึงตัวนึง อึ๊บนี่ <laughs> ฟังเสียงจิ้งหรีดฮ้อง ฟังค่ะฟังค่ะ เต็มทงเต็มหน้าค่ะ นู้น พุ่นน่ะคนไต่ก็หลายหลาย เด้อคุณยายสิแสงไฟไปให้เบิ่งพุ่นพุ่น พุ่น คนไต่จิ้งหรีดเด้อค่ะ นู่นนั่นไฟหนึ่งนั่นไฟหนึ่ง พุ่นไฟ เห็นบ่ค่ะนู่น ไฟไต่จิ้งหรีดค่ะ <laughs> จิ้งหรีดฮ้องเต็มทงเต็มหน้าหลายค่ะ นี่ค่ะตัวหนึ่งนี่เห็นแต่หัวนี่ นั่นนั่นนั่นลุบลงไปแล้ว ลุดลงไปแล้ว พุ่นเสียงจิ้งหรีดฮ้อง ฟังค่ะ จิ้งหรีดฮ้อง ฮ้องหลายคัก ใช่ละ โอ้ยไปละตัวนี้ไวคัก ตัวนี้ นี่ค่ะนี่นี่แอบดีดีนี่ นี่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  แอบดีคักเดี๋ยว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  นี่บ่รอด <laughs> บ่รอดบ่รอด เนี่ยได้แล้วค่ะได้แล้ว ได้แล้ว ธรรมชาติบ้านเฮาค่ะหากินแบบนี้ ไม่อดตายค่ะ อยู่บ้านเราถ้าขยันหาไม่อดตาย นี่นี่อีกตัวอีกตัวอีกตัว ทันบ่ทันบ่ทันบ่ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นค่ะลุ้นค่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ ทัน ทันทัน ทันค่ะ นั่นนั่นนั่น โอ้ นี่ ทันบ่ทันบ่ ปั๊บ เฮ้ย ใส่ปุ๊บ บ้านท่านี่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 
ตี 3 กว่าตี 4ไปผู้เดียว ไปถิ่มเขาไว้ในโคก
อุ้ยเจ๋งคัก เจ๋งโพดเจ๋งเหลือ อึ๊บนี่
ดากมันลึก เราก็ไปส่งเขาซุมื้อ เขาสิไป เห็นอยู่ลางเทื่อ เป็นคือจั่งมีคนย่างนำบางเทื่อ
ตื่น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 
ไป ไปต่อละบัด
แม่คือได้หลายแท้
ผลงาน ผลงาน ผลงานเราวันนี้ค่ะ นี่ โอ้ย ได้หลายคัก หลายคัก คุณนะ
เห็นบ่ล่ะ
บ่แม่นธรรมดาเด้อ ไต่จิ้งหรีด ไต่จิ้งหรีด คุณนะ
เห็นบ่ล่ะ
คุณนะ เห็น คุณนะ อุ้ย
อยู่ในของบ่เห็นนะ
เต็ม แต่ละคนได้ แต่ของหนูนั่น
แหม
มึงเนี่ย มึงเนี่ย
โอ้ มึงสิออกไปไสล่ะ
ป๊าด แต่ละคน
เขย่าให้เบิ่งอย่างเดียว
แต่ละคน สิกลับแล้วค่ะ กำลังเบิ่งมัน ผู้ใดได้หลายได้น้อย <laughs> เอามาโชว์กันละบาดนี้ ปากแห้งได้หลายผู้ละ
หลายก็ยัง
ป๊าด ยังได้หลาย